คุณเป็นเหมือนกันไหมคะ เปลี่ยนยาสระผมที่ไม่มีซัลเฟตพาราบีนพาราเฟนแต่ทำไมผมยังฟูอยู่ดี วันนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกันอีกครั้งกับสาวิตรีและช่อง Let's be Curly ซึ่งเป็นช่องทางที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลรักษาผมสำหรับคนผมหยิกและคนผมดัดโดยเฉพาะ เรื่องการดูแลรักษาผมหยิกนะคะ เปลี่ยนแค่ยาสระผมกับครีมนวดเนี่ยจริงๆมันไม่พอค่ะ เพราะว่ายาสระผมนะคะ ใช้เพื่อทำความสะอาดที่หนังศีรษะ ครีมนวดเนี่ยใช้เพื่อให้ผมของคุณเนี่ยมันไม่พันกัน แต่นั่นมันยังไม่ได้แก้ปัญหาให้ตรงจุดสำหรับปัญหาผมแห้งชี้ฟู เพราะฉะนั้นนะคะ คุณจะต้องแก้ไขปัญหาให้ตรงจุด มาดูซิว่าผมของคุณเนี่ยมีปัญหาตรงไหน เช่น ผมของคุณแห้งใช่ไหมคะ ถามตัวคุณเองซิว่าคุณได้ลงทรีทเมนต์อะไรกับผมบ้างหรือเปล่า ได้บำรุงผมบ้างหรือเปล่า เช่น หมักผมอาทิตย์ละ1ครั้ง คุณได้ทำหรือเปล่าคะ ถ้าไม่เคยทำลองทำดูค่ะ จะช่วยได้เยอะเลย แล้วเวลาที่คุณเช็ดผมเนี่ย คุณใช้อะไรเช็ดผมคะ คุณใช้ผ้าเช็ดตัวเช็ดผมที่มีพื้นผิวสัมผัสที่แห้งกระด้าง หรือใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์เช็ดผมที่มีพื้นผิวสัมผัสที่นุ่ม แล้วก็มีประสิทธิภาพซับน้ำต่อไปนี้รู้แล้วใช่ไหมคะว่าควรใช้ผ้าแบบไหนในการเช็ดผม แต่ถ้าปัญหาผมฟูของคุณยังคงไม่ได้รับการแก้ไข เราต้องมาดูอีก step ค่ะ ลองใช้ Leave-in Conditioner หรือยังคะ เพราะว่า Leave-in Conditioner เนี่ยมีประสิทธิภาพในการเก็บกักความชุ่มชื้นให้อยู่ในเส้นผมให้ได้นานที่สุด เพราะว่าปัญหาหลักๆของคนผมหยิกเนี่ยผมจะแห้งแล้วก็ชี้ฟูมาก เพราะฉะนั้นเราต้องทำอะไรก็ได้ค่ะ เพื่อที่ว่าจะเก็บกักความชุ่มชื้นให้อยู่ในเส้นผมให้ได้นานที่สุด เพราะฉะนั้นลองไปหา Leave-in Conditioner ที่ทำมาสำหรับคนผมหยิกมาลองใช้ดูค่ะ แต่ถ้าคุณบอกว่าตอนนี้ผมฟูก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้ว แต่ลอนผมยังไม่ได้สักที อันนี้นะคะ สาขอแนะนำเคล็ดลับสุดยอดครีมจับลอนค่ะ เพราะว่าครีมจับลอนนะคะ จะมาช่วยเรื่องจับลอนผมของคุณนะคะ ให้เป็นลอนให้เป็นทรงสวยตลอดทั้งวัน เหมือนอย่างสานะคะ เวลาที่สาดูแลผมเนี่ยสระผมครั้งหนึ่งนะคะ สาใช้ยาสระผมครีมนวดนะคะ แล้วก็ต่อด้วยหมักผม 20 นาที อาทิตย์ละ1ครั้ง เสร็จแล้วนะคะ สาก็ลง Leave-in Conditioner เพื่อให้เก็บกักความชุ่มชื้นให้อยู่ในเส้นผมของสาให้ได้นานที่สุด และอีกอย่างหนึงก็คือครีมจับลอนนะคะ ที่คุณเห็นผมสาเป็นลอนสวยๆแบบนี้นะคะ ต้องให้เครดิตกับครีมจับลอนเลยค่ะ ครีมจับลอนเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ ช่วยชีวิตคนผมหยิกมากๆ ถ้าคุณไม่เคยใช้ครีมจับลอนนะคะ ลองดูค่ะ แล้วคุณจะรู้ว่าสวรรค์มันมีจริง เคล็ดลับสุดท้ายที่สาใช้นะคะ เป็น routine ของสาเลยนะคะ ก็คือเจลใส่ผมค่ะ เจลใส่ผมที่สาใช้นะคะ จะไม่แข็งไม่เหนียว เพราะว่าสาไม่ชอบ texture พวกนั้นนะคะทำไมสาถึงใช้เจล เพราะว่าเจลเนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพในการ hold นะคะ ก็คือทำให้ผมของคุณเนี่ยมันเป็นทรงเป็นลอนอยู่นานขึ้น ก็คือมันเป็นตัวเสริมของครีมจับลอนนั่นเองค่ะ เฮ้ย ฟังมาถึงตอนนี้แล้วมีความรู้สึกว่า เยอะจังเลย ของทุกอย่างมันมีเริ่มต้นค่ะ ถ้าคุณต้องการที่จะได้ผมหยิกสวยๆ แบบที่คุณไม่ต้องไปยืดผมอีกเลยตลอดชีวิต สาว่าขั้นตอนทุกอย่างที่สาแนะนำให้คุณมาทั้งหมดเนี่ยมันก็คุ้มนะคะ ในช่วงเวลาใหม่ๆ ที่คุณเพิ่งเริ่มทำเนี่ยคุณอาจจะไม่รู้ทำอะไรก่อน 1 2 3 4 แต่ถ้าคุณทำไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็ชินเองค่ะ และผลลัพธ์ที่ได้สาบอกได้เลยว่า ฟินเวอร์ ถ้าคุณฟังมาถึงตอนนี้น่าจะได้คำตอบแล้วนะคะว่าทำไมเปลี่ยนยาสระผม เปลี่ยนครีมนวดแบบไม่มีซัลเฟตแล้ว ผมยังคงแห้งชี้ฟูอยู่ดี ถ้ายังไม่เข้าใจย้อนไปดูตั้งแต่ต้นคลิปค่ะ ถ้าคุณมีข้อสงสัยในการดูแลรักษาผมหยิกหรือผมดัด และต้องการให้สาแนะนำผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับเส้นผมของคุณนะคะ ก็เข้ามาพูดคุยกันได้ที่ Facebook Fanpage เปลี่ยนผมหยิกเสียให้เป็นลอนสวย by สาสารออยู่นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอของสามาถึงตอนนี้ ถ้านี่เป็นครั้งแรกที่คุณเพิ่งเปิดมาเจอช่องของสาอย่าลืมคลิก subscribe เป็นกำลังใจให้คนผมหยิกด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ จงภูมิใจเถิดที่เกิดมาเป็นคนผมหยิก แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย